มากันสามคนก็แบ่งสามสิ
แต่น้องมึงอ่ะเพิ่งจะขโมยไป
เพิ่งเหี้ยอะไรครับพี่ เพิ่งปล้นมาด้วยกันไงก็แบ่งเท่ากันดิ
เอ๊ะหรือว่า จะแบ่งสองดีวะ
ไอ้ของพวกเนี้ยมันเอาไว้ซื้อให้สำหรับคนที่พี่เกลียดมันติดสายล่อฟ้า และที่สำคัญนะพี่ มีคนซื้อสินค้าจากร้านเราไปให้พี่แล้ว
นั่นอากงนะ ถ้าลูกหลานไม่เฝ้าแล้วใครจะเฝ้า
อีอาจจะมาบอกที่ซ่องสมบัติก็ไล่
โลกเรากำลังป่วยหนักเป็นมะเร็งและเซลล์มะเร็งที่อยู่ในโลกก็คือคนเพราะฉะนั้นนะเว้ยก็ช่วยกันกำจัดเซลล์มะเร็งไง
มึงยิงเขาทำไมวะมึงไม่กลัวโดนจับ
ก็เพราะกูยิงไอ้นั่นน่ะ กูถึงพบตัวจริงของกู ว่ากูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เว้ย
มีบริการติดตั้งรังต่อหัวเสือไว้บริเวณบ้านด้วยนะ
มึงจะก่อการร้ายอ่ะมันต้องมีทุน
พวกมึงจะทำกันปะ
ทำดิกำจัดคนให้หมด
กูไม่ได้เป็นตุ๊ดตุ๊ดกับบ็อกเซอร์ไม่เข้ากันที่กูใส่บ็อกเซอร์เห็นไหมใครๆเขาก็รู้มึงเป็น มีแต่พ่อมึงที่ไม่รู้
กูรู้แต่กูไม่พูด
แรง
กูรักษาน้ำใจลูก
แล้วพี่ต้องการแบบไหนอะพี่บอกได้ เอาให้มันเจ็บ เอาให้มันตาย
กูกำลังอยากยิงคนว่ะ แม่งสะใจดี